สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ เริ่มต้นกันที่ ซินเชนโก้ดีพอที่สามารถหยุดไม่ให้ซื้อแบ็กซ้ายได้หรือไม่อเล็กซินเชนโก้นะครับเจ้าของแชมป์พรีเมียร์ลีกสามสมัยแชมป์คาราบาวคัพสี่สมัย เอฟ เอ คัพหนึ่งสมัยแล้วก็ได้ตำแหน่งรองแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลที่ผ่านมาและตอนนี้เขาสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการฟุตบอลให้กับประเทศของเขาเมื่อเขาสามารถพาทีมยูเครนทะลุเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายในการทำศึกยูโร สองพันยี่สิบ ซึ่งเป็นครั้งแรกของทีมชาติยูเครนที่สามารถเข้าถึงรอบนี้ได้ แล้วก็ต้องรอชนกับทีมสิงโตน้ำเงินครามนะครับในรอบแปดทีมด้วยแต่แปลกใจนะครับอย่างไม่น่าเลยเชื่อว่ามีหลายคนนะครับที่ยังคงตั้งข้อสงสัยในความสามารถของเขาเกี่ยวกับฟุตบอล ตลอดหลายฤดูกาลที่ผ่านมานะครับเมื่อสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นเนี่ยประสบปัญหาวิกฤตและก็ขาดผู้เล่นในตำแหน่งแบ็กซ้าย ก็เป็นเขาเนี่ยแหละนะครับหากจำเป็นใช้คำว่าปิดทองหลังพระก็คงไม่เวอร์ไป แต่เด็กหนุ่มมิดฟิลด์ตัวรุกรายนี้นะครับได้รับโอกาสในการลงสนามในฐานะผู้เล่นตัวจริงน้อยเหลือเกินซินเชนโก้ในวัย ยี่สิบสี่ ปีนะครับได้ลงเล่นไปทั้งหมดรวม หนึ่งร้อย เกมให้กับแมนซิตี้เขาเติบโตขึ้นมาในฐานะนักฟุตบอลคนหนึ่งตลอด สิบ ปีที่ผ่านมาและก็เมื่อนัดสุดท้ายของฤดูกาลนั่นคือนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เขาได้รับโอกาสในการเป็นตัวเลือกแรกในการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนำหน้านักเตะค่าตัวแพงระยับถึง หกสิบ ล้านปอนด์อย่างเจ้าคาเซโลในนัดชิงถ้วยบิ๊กเอียร์หรือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาถึงแม้เขาจะไม่สามารถช่วยทีมเรือใบสีฟ้าถึงฝั่งฝันด้วยการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาครองได้สำเร็จก็ตามโดยการพ่ายกับสิงห์บลูเชลซีอย่างน่าเสียดายเขาเป็นผู้เล่นที่สามารถปรับการเล่นเข้ากับเทคนิคของเป๊ป กวาร์ดิโอลาได้อย่างยอดเยี่ยม เขาไม่ได้มีประสบการณ์ใดๆกับตำแหน่งปราการหลังได้ให้พูดถึงเลยในตอนแรกแต่เขาเข้ามาและก็ทำหน้าที่นี้ได้ดีอย่างน่าเหลือเชื่อจนซิตี้นั้นเนี่ยไม่ได้เซ็นสัญญากับนักเตะคนใดในตำแหน่งนี้เข้าสู่ทีมอีกเลยตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ที่สโมสรนั้นนะครับได้เซ็นสัญญานักเตะอย่างเบนจามินเมนดี้เข้ามาเป็นคนสุดท้ายสำหรับตำแหน่งนี้ ซินเชนโก้ไม่ได้แค่อุดช่องโหว่ให้กับเรือใบแต่เขาเติมเต็มส่วนนั้นต่างหาก ถ้าหากคุณมองย้อนกลับไปนะครับบนเส้นทางการเล่นฟุตบอลของเขาจะยิ่งพบว่าเป็นอะไรที่น่าประทับใจสุดๆเลยล่ะเมื่อครั้งหนึ่งนะครับเขาเคยเป็นเด็กหนุ่มน้อยคนหนึ่งที่สโมสรชัคตาร์โดเนตนะครับ เขาต้องทิ้งและก็หยุดการเล่นฟุตบอลที่เขารักเสมือนเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขาเป็นระยะเวลาถึงเจ็ดเดือน หนึ่งจากสภาวะสงครามที่เกิดขึ้นในประเทศยูเครนของเขา แต่โชคที่สุดท้ายแล้วนะครับเขาสามารถหาช่องทางและก็ได้ย้ายไปสานต่อชีวิตการเป็นนักฟุตบอลอาชีพได้สักวันที่ประเทศรัสเซียกับสโมสรอย่างอูฟา แต่ในตลาดการซื้อขายนักเตะแทบทุกครั้งนะครับเรื่องราวเดิมๆนะครับที่ถูกเอามาพูดอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือข่าวที่แมนซิตี้นั้นจำเป็นต้องเสริมทัพด้วยนักเตะตำแหน่งแบ็กซ้ายหลายครั้งเนี่ยมักจะถูกมองเสมอว่านั่นคือจุดอ่อนของทีมเรือใบสีฟ้าและถ้าเป๊ปเองเนี่ยต้องแก้ไขในขณะที่เบนจามินเมนดี้เนี่ยโอกาสที่เขาจะสามารถกลับมายืนในตำแหน่งที่เขาเคยอยู่ได้เนี่ยดูเหมือนว่าตอนที่เขาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและถูกคว้าตั๋วมาร่วมทัพเรือใบเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นั้นแทบจะมองไม่เห็นเลย ด้วยปัญหาการบาดเจ็บที่รุมเร้าตลอดเรื่อยมาแต่อย่างไรก็ตามนะครับนอกจากเมนดี้แล้วเนี่ยซิตี้ยังมีนักเตะอีกจำนวนหนึ่งที่สามารถเล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายได้โดยมี ซินเชนโกและก็เจ้าคาเซโลเป็นสองตัวเลือกแรกอีกทั้งเนี่ยยังมีเอเมริกลาปอสและก็นาธานเอเก้อีกด้วย และหลายครั้งเนี่ยจะถูกมองว่าเรือใบสีฟ้าควรเสริมทัพในตำแหน่งแบ็กซ้ายเป็นจุดที่ควรได้รับการแก้ไขแต่ด้วยเหตุผลทั้งหมดที่กล่าวมาข้างต้นตำแหน่งแบ็กซ้ายเนี่ยจริงๆแล้วนะครับอาจจะเป็นหนึ่งในตำแหน่งที่มีความแข็งแกร่งที่สุดของแมนซิตี้ก่อนหน้านี้เรือใบสีฟ้ามีข่าวให้ความสนใจกับนักเตะแบ็กซ้ายอย่าง นิโคล่า ลาเลียฟูโกในซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบ แต่ซิตี้นั้นแทบไม่ได้ใช้ความพยายามในการคว้าดาวเตะรายนี้มาร่วมทีมเลย นั่นเป็นเพราะว่าบอสเป๊ป กวาร์ดิโอล่านั้นเนี่ยมีอเล็กซินเชนโกอยู่ในทีมอยู่แล้ว การที่ซินเชนโกเนี่ยมีความยืดหยุ่นและก็สามารถปรับเข้ากับระบบการเล่นภายใต้เทคนิคของเป๊ปนั้นเนี่ยทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นที่ล้ำค่าสำหรับเป๊ป และตอนนี้เขากำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นสุดๆกับทีมยูเครนในศึกยูโรที่เขาปรับมาเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์และก็วิงแบ็กสลับกัน ในขณะที่พวกเราได้หลายคนนะครับอาจจะกำลังเฉลิมฉลองที่ทีมชาติอังกฤษนั้นสามารถผ่านเข้าไปเล่นรอบแปดทีมได้สำเร็จแต่ทีมชาติยูเครนสวีเดนกำลังฟาดแข่งกันอย่างหนักเพื่อตัดสินใจและก็หาทีมที่ดีกว่าสำหรับรอบต่อไปแปดทีมสุดท้ายเมื่อสองทีมที่มีคุณภาพของผู้เล่นใกล้เคียงกันยากไหนนะว่าจะมีทีมไหนดีกว่ากันแต่ท้ายสุดแล้วนะครับทีมชาติยูเครนน้องซินเชนโก้เนี่ยก็ทำได้ดีกว่าและผ่านเข้าไปเล่นรอบแปดทีมได้สำเร็จและพวกเขาเนี่ยจะเข้าไปเจอกับทีมชาติอังกฤษที่กรุงโรมอิตาลีต่อไป ในเกมกับสวีเดนเนี่ยเขายิงไปหนึ่งประตูแล้วก็อีกหนึ่งแอสซิสต์อีกทั้งรับบทกัปตันทีมอีกด้วยซึ่งเขาเนี่ยก็แสดงให้เห็นถึงภาวะผู้นำออกมาได้ดีอย่างเหนืออายุของเขา แน่นอนว่าทุกๆเกมต่อจากนี้สายตาจากทั่วทั้งโลกจะเฝ้าดูเขาต่อไปว่าเขาจะสามารถทำอะไรได้อีกและหวังว่าเขาเนี่ยจะมีโอกาสที่จะบอกกับทุกๆคนว่าเขานั้นยอดเยี่ยมแค่ไหนเพื่อยุติความสงสัยถึงคุณภาพและความสามารถในตัวของเขาและยิ่งไปกว่านั้นนะครับเขาอาจจะสามารถโชว์ฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดในเกมที่ใหญ่ที่สุดในเมเจอร์ทัวร์นาเมนต์นี้ที่จะบอกกับซิตี้ว่าพวกนายเนี่ยยุติข้อถกเถียงในเรื่องนี้ตำแหน่งแบ็กซ้ายได้แล้วพวกนายยังต้องการนักเตะแบ็กซ้ายคนใหม่อีกงั้นหรือ ทั้งๆที่นักเตะที่ดีที่สุดในตำแหน่งดังกล่าวยืนอยู่ตรงหน้านี้แล้วเพราะมันคือผมเองอเล็กซ์ซินเชนโกจะขออาสาแบกรับภาระนี้ก็แล้วกันครับ ครับผมนี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของเรือใบสีฟ้านะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ